คนที่มีเส้นหัวใจนะคะเป็นลูกโซ่รวมถึงเส้นสมองเป็นโซ่ด้วยนะคือเป็นแบบแต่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 ย่อยๆเลยนะคะไม่ค่อยชัดเจนไม่ไม่ไม่ค่อยมีความคมชัดก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าสำราญเจ้าชู้ค่ะแล้วก็ในบางรายนะคะก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเสเพลรักใครไม่รักจริงนะคะใจคอรวนเรนะคะแล้วก็หักห้ามอารมณ์ทางเพศไม่ค่อยได้อันนี้คือหมายถึงในกรณีที่เนินสุกบริเวณนี้นะคะสีเขียวเนี่ยค่อนข้างนูนหรือว่ามีตาตารางเยอะๆอันนี้ก็จะทำให้เส้นสมองที่เป็นลูกโซ่และเส้นหัวใจที่เป็นลูกโซ่มีความหมายค่อนข้างที่จะเป็นลบเข้าไปอีกเลยนะคะก็คือคนนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเส้นสมองนะคะก็คือเส้นนี้ ไม่ได้มี ไม่มีความเป็นลูกโซ่ก็คือมีความคมชัดนะคะรวมถึงเนินสุกบริเวณตรงนี้ ไม่นูนมากจนเกินไปนะคะก็จะทำให้พลังงานของความเจ้าชู้เนี่ยลดลงเหลือเป็นแค่ว่าเขาเป็นคนที่รวนเรแล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้การที่รักคนหลายๆคนหรือคบหลายๆคนในเวลาเดียวกันก็เกิดมาจากการที่เขาเนี่ยตัดสินใจไม่ได้รักพี่เสียดายน้องนะคะคือไม่ได้ตั้งใจเจ้าชู้ประมาณนั้นเลยค่ะ